โอเคสวัสดีครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่ทาง East West Seed หรือตราศรแดงนะครับ ได้ครบรอบ สี่สิบ ปี แล้วก็ได้จัดงาน เอ่อฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็เราได้จัด Field Day แสดงศักยภาพของสายพันธุ์ภายใต้ ธีมงานก็คือความสุขปลูกได้บนเมล็ดพันธุ์แห่งความยั่งยืนนะครับ ซึ่งในงานเองเนี่ย สำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานหรือมาชมงานเนี่ย ก็จะได้เห็นสายพันธุ์พืชกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับ บนพื้นที่กว่ากว่า สิบ ไร่ โดยเราแบ่งกันเป็น หก โซนหรือ เจ็ด โซนนะครับ โดยที่แต่ละโซนก็จะมีพืชไฮไลท์ที่แตกต่างกัน โซนที่หนึ่งเนี่ยทุกท่านก็จะได้พบกับในเรื่องของตัวทุ่งดอกไม้ดอกสร้อยไก่นะครับ พร้อมกับกังหัน ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่บอกว่าเราคือ East West Seed ที่มาจากฮอลแลนด์นะครับ โซนที่สองเราก็จะได้พบกับกระถางที่เราปลูกพืชแบบห้อยหัว หรือพืชตระกูลแตง ซึ่งมีไฮไลท์ในพืชตระกูลแตงว่าจะเป็นบวบมินินะครับ ที่เราสามารถทานสดเลยได้คล้ายๆกับแตง หรือว่าฟักทอง butternut นะครับ รูปทรงคล้ายๆดัมเบล รสชาติดีนะครับ อันนี้สามารถมาเยี่ยมชมหรือว่ามาเห็นได้ในงานนะครับ โซนที่สามก็จะเป็นในเรื่องของตัวเทคโนโลยีในเรื่องโรงเรือนที่ใช้ ไอ โอ ที เข้ามาช่วยในการเพาะปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรือนหรือว่า Open Field เราสามารถเข้าไปไปดูนะวิธีการทำงานบนแท็บเล็ตได้เลยหนึ่งเครื่องสามารถ บริหารจัดการการปลูกได้หมดนะครับ โซนที่สี่นะครับก็จะเป็นแปลงผักนะครับ โดยที่มีสะพานแขวนเนี่ยทอดยาวบนแปลงผักให้สามารถเดินชมได้ ไฮไลท์ของโซนที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของการปลูกหอมแดงหรือหอมแบ่งด้วยการใช้เมล็ด นะครับ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ลดต้นทุนในความเสียหายในเรื่องของตัวท่อนพันธุ์นะครับ เรามีพริกที่เผ็ด ประมาณเกือบแสนสโควิลนะครับ ที่เราเรียกกันว่าฮานาเบโลตัวนี้จะมีทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็ยังมีพริกมีมะเขือเทศเป็นพันธุ์การค้าที่เราจำหน่ายกันอยู่ปกตินะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ตรงพริกที่เป็นพริกที่เผ็ดนะครับ บ้านเราอาจจะเรียกว่าพริกพิโรธนะครับแสนอ่าความเผ็ดที่อยู่ประมาณแสนสโควิล โซนที่ห้าก็จะเป็นกลุ่มของผักพื้นเมืองนะครับ ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ที่มาจากโครงการจันทร์กับผัก ไม่ว่าจะเป็นถั่วพูสีม่วง ไม่ว่าจะเป็นถั่วแขกสีม่วง ที่สำคัญในโซนที่ห้าเนี่ยก็จะมีทุ่งดาวเรืองนะครับ หลากหลายสี แล้วก็มีความพิเศษอยู่ที่ว่าสีใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นดาวเรืองสีครีม ซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็จะมีแสดงโชว์อยู่ในโซนที่ห้าที่เป็นทุ่งดาวเรืองบวกกับเมล็ดพันธุ์จันทร์กับผัก แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งในงานก็คืออุโมงค์ผักที่ยาวกว่า สามร้อย เมตรนะครับ มีกว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ที่ปลูก แล้วก็กำลังออกลูกอย่างสวยงามอย่างที่เห็นในภาพข้างหลังนะครับ เดินก็จะเห็นผักที่ห้อยลงมา มีบวบ มีฟักทอง มีแฟง มีฟักนะครับ หลายๆชนิดรวมกัน แล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้ปลูกเฉพาะประเทศไทย เป็นพันธุ์ที่จำหน่ายสำหรับต่างประเทศด้วยนะครับ ก็อยากเรียนเชิญทุกคนเข้ามาร่วมงานมาเที่ยวชมงานในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ งานเปิดตั้งแต่ แปดโมงจนถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ สำหรับเกษตรกรท่านใดที่อาจจะไม่มีโอกาสอยู่ใกล้ๆหรือมาชมงานนะครับ แล้วก็อยากได้ในเรื่องขององค์ความรู้นะครับ สามารถติดต่อผ่านทางบริษัทนะครับ ตามเบอร์โทรที่อยู่บนภาชนะ หรือผ่านทาง Facebook East West Seed นะครับ หรือว่าศรแดง รวมทั้งสามารถสอบถามทางร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ต้องการให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำเรื่องของการเพาะปลูก เรื่องความรู้ของเมล็ดพันธุ์ ก็สามารถโทรติดต่อได้นะครับ East West Seed เน้นในเรื่องของ การให้องค์ความรู้พร้อมกับเรื่องของเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ เราต้องการให้เกษตรกรในประเทศเนี่ยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่ต้องมากับเมล็ดพันธุ์ก็คือองค์ความรู้ว่าปลูกยังไงดูแลยังไง ถึงจะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็ เรียนเชิญทุกคนที่ได้เห็นข่าวนี้นะครับก็มาชมงานด้วยตัวเองที่ สิบเก้า หรือ ยี่สิบ หรือถ้าไม่มีโอกาสก็สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางได้นะครับบูธที่เราเห็นอยู่เนี้ยในแปลงผักเนี่ยอาจจะอยู่ต่ออีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีความสนใจอยากจะเข้าเยี่ยมชมก็ทำจดหมายหรือโทรเข้ามาแจ้งความจำนงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดต่อกลับเข้าไปนะครับ ขอบคุณครับ